บรรยากาศในพื้นที่จังหวัดกระบี่ก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับพ่อค้าแม่ค้ากระบี่ปลื้มคนละครึ่งพลัสช่วยกระตุ้นยอดขายเพิ่มขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหากเป็นไปได้อยากขอให้รัฐบาลขยายเวลาโครงการทั้งจำนวนผู้ใช้สิทธิ์และเวลาการใช้สิทธิ์ครับ บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในโครงการคนละครึ่ง พลัส ที่ตลาดควนสตอตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่เป็นไปด้วยความคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้านะครับประชาชนจำนวนมากออกมาใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อซื้ออาหารสดอาหารสำเร็จรูปและสินค้าอุปโภคบริโภคกันอย่างต่อเนื่องทำให้ตลาดมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยรอยยิ้มของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในตลาดต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโครงการคนละครึ่ง พลัส ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้อย่างชัดเจนโดยยอดขายเพิ่มขึ้นจากปกติประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนื่องจากว่าลูกค้ามีการจับจ่ายมากขึ้นบางรายซื้อสินค้าในปริมาณที่มากกว่าเดิมและตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นเพราะได้รับส่วนลดจากโครงการครับ
แม่ค้าขายอาหารรายหนึ่งเปิดเผยว่าตั้งแต่เปิดโครงการวันแรก ลูกค้าแน่นร้านตลอดเลยค่ะ บางคนเนี่ยมาซื้อกลับบ้านหลายชุดเพราะใช้สิทธิ์ได้คุ้มมาก โครงการนี้ช่วยได้เยอะทั้งเรื่องยอดขายและการหมุนเงินในตลาด ขณะที่พ่อค้าขายผลไม้ก็กล่าวเสริมนะคะว่าร้านค้าเกือบทุกร้านในตลาดควนสตอเนี่ยเข้าร่วมโครงการทั้งหมดเลย เพราะเห็นว่าเป็นมาตรการที่มีประโยชน์โดยตรงต่อทั้งประชาชน และผู้ประกอบการรายย่อยในพื้นที่ พร้อมเสนอให้รัฐบาลพิจารณาขยายระยะเวลาโครงการให้นานขึ้น และเพิ่มจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจกันอย่างต่อเนื่องค่ะ